นี่นะครับ วันนี้น้องเจเมลจะมาท่อง ABC นะครับ ท่องไปแล้วสามบท วันนี้ขอสามบทก่อนนอนนะ โอเคนะ
ใช่
ปกติจะท่องเจ็ดแปดบทเลยนะครับ
โกไก่
มีเยอะเลย มีผลไม้ มีสี มีร่างกาย มีอะไรอีก เลข กอไก่ถึงฮอนกฮูก ABC แล้วก็มีอีกสองเล่ม
โอเค เข้าใจแล้ว
ABC นะครับ A ant มด
N ant มด
B bird นก
B bird นก
C cat แมว
C cat แมว
เอ๊ะ เอาใหม่ เอาใหม่ดีกว่า ไม่ต้องท่องอย่างนี้ดีกว่า เอาใหม่ เอาใหม่ A
A
B
B
C
C
D
D
E
E
F
F
G
G
H
H
I
I
J
J
K
K
L
L
M N
N
O
O
P
P
Q
Q
R
R
S
S
T
T
U
U
V
V
W
W
X
X
Y
Y
Z
ทำไมอย่างนี้ข้อยาวอันเนี้ย
อ่ะ พูดกัน Z
Z
แม่ Z
V
<laughs>
เอาไว้นะ
ป๊าป๊าออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าป๊าป๊า ตอนป๊าป๊าเด็กๆ มันไม่ได้ออกเสียงว่า C เพราะว่าครูก็สอน
ครู คุณครูใจดี
และร้อง ABC ให้ป๊าป๊าฟังได้ไหม
A B C D E F G H I J K L M N P Q R S T U V W X Y and Z
ว้าว โอ้โห มันอยู่ในความจำจริงๆครับ อันเนี้ยซื้อมาใหม่นะครับ แต่ตอนน้องเด็กๆอะถ้าไปดูคลิปเก่าๆครับ คือสอนนานแล้ว เคยสอนนานแล้ว คือมันยังอยู่ในความทรงจำอ่ะ เห็นไหมครับ ร้องเพลงยังร้องออกมาได้เลย ถ้าไม่เขินนะ ร้องให้ชัดนะ จะดีกว่านี้นะ โอเค
ไก่
อ่ะ บ๊ายบายพี่ๆก่อน ครับ เดี๋ยวน้องจะนอนแล้วนะครับ
อันนี้ B A B C
อ่าโอเค
เนี่ย ตรงอันเนี้ย นี่ ซื้อมาจากในช่องน้องเจเมลเลยนะ เนี่ย
เออซื้อมาจากในช่องน้องเจเมลใช่ไหม
นี่คือกอไก่ นี่ one two
โอ้
three
โอ้
นี่ นี่นะนับ
ซื้อที่ไหน
อันนี้คือ A B D
ครับ ซื้อที่ไหน
A
ซื้อที่ในตะกร้าช่องน้องเจเมลใช่ไหม
ป๊าป๊าดู A B
โอ้
C
โอ้
นี่ อันนี้ A นี่อันนี้คืออะไรครับ
Z
ว้าวมาหมู
เก่งมาก
ดู